อ๋อ50แล้วสองชุด
ครับผม ขายลูกก็เท่าไหร่นะคุณพ่อค้า
ก็7 ลูก20 บาทครับ
7 ลูก20 บาท
7 ลูก20 บาท ทานหมดแล้วได้คนเดียวเนี่ยซื้อมาสองชุดเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเอาไปฝากเขาอะ มีน้ำจิ้มอะไรบ้างคะเนี่ยเดี๋ยวบอกกันนิดนึง
มีซีฟู้ดอ่ะมีซีฟู้ดน้ำจิ้มไก่แล้วก็ไอ้ปกติน้ำจิ้มขนมจีบทั่วไป
อ๋อของผมเอาผสมได้ไหม
เดี๋ยวผมแยกไปให้เลย
โอเค
จะได้ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำให้สองชุดเลย
อันนี้ทำใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับได้ปั่นทุกวันอ่ะ
เป็นพริกอะไรฮะเนี่ยสีเขียว
มันเป็นพริกเขียวว่าพริกจินดาทั่วไปน่ะแล้วก็มีพวกเครื่องที่ใส่อยู่
ๆอ๋อพริก อ๋อ
ที่ใส่ไป
ก็ตามสูตรเนาะ
ตามสูตร ก็ใช้ ทานกับลูกชิ้นด้วย
อ๋อมีลูกชิ้นด้วย
บางคนก็จิ้มกับขนมจีบมันเนี่ย
เดี๋ยวลูกชิ้นมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบอกกันนิดนึง
มีไส้กรอกอันใหญ่อันละ10 บาทแล้วก็พวกชีสน่ะชีสอันละ6
อ่า
บาท
ชิ้นละ6 บาท
แล้วลูกชิ้นที่จิ้มไม้นี่ไม้ละ10 บาทนะครับ
อ๋อไม้ละ10 บาทโอเคเลย
ครับผม
ไอ้นี่สีสีนี่อะไรคะเนี่ย
เต้าหู้หมูครับไม้ละ10 บาทเหมือนกัน
อ๋อเต้าหู้หมูเหรอ
เต้าหู้หมู
อ๋อเดี๋ยวเอาเต้าหู้หมูให้ เอา5 อันเอาไปลอง น้ำจิ้มไม่ต้องแล้วเดี๋ยวใช้น้ำจิ้มนั่นเลย
โอเคครับไม่ใช่ทางซีฟู้ดดี
โอเค ปีใหม่หยุดไหมครับเนี่ย
อ๋ออยู่ครับวันจะกลับบ้าน
อืม
ไปกำแพงเพชรวันที่
โอเค
30นี่
ไม่ค่อยได้เจอกันนะช่วงนี้
<laughs> หยุดบ่อยช่วงนี้มีธุระ
อ๋อ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวฝากวางไว้แป๊บนะ
ครับผม
โอเคครับผม วันหนึ่งนี่ประมาณสักกี่ลูกครับเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้นับเลยมาใส่ถุงแล้วแช่ไปในกล่องกับน้ำแข็ง
อ๋อ
เพราะว่า
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ไม่ได้นับ
ใส่มาเยอะเลยเนาะ
ครับ
เขียวโกโก้
ชาเขียวด้วยเนาะ เอาไข่มุกปะ เอา 10 บาท ชาเขียวนะ
โหนี่มีน้ำอะไรบ้างคะเนี่ย
มีชากาแฟโกโก้น้ำแดง
ครับผม
สตรอเบอรี่เป๊ปซี่ชานมโกโก้มุกปะ
อืม
ฮะ โกโก้มุกปะ มุกมุกด้วยนะ
ขายแก้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้10 บาทมี10กับ20อ่ะ
มี10กับ20 บาทเนาะ
ครับผมมีสองราคา
นี่มีไข่มุกด้วย
ครับผม กรณีไข่มุกเราก็แถมฟรี
เราแถมฟรีไม่เอาก็สั่งได้นะ
<laughs> ได้ครับสั่งได้
เพราะผมสั่งประจำ
<laughs> อ่า
เรียบร้อย
ครับผม
เมนูก็ตามนี้เลยนะทางร้านรับสแกน
ครับ
ค่ะ
ด้วย
น้ำหวานแดงให้เขาไป
น้ำมันแดง
รับออกงานไหมฮะ
มีครับมีคนที่สนใจจะเหมาออกงานเลี้ยงเด็กหรือมีงาน ต่างๆอะไรนะผมรับออกงานครับ
ขอเบอร์โทรกันนิดนึงครับผม
082-360-8919 ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วย
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผมครับ
ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็นรถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับ อยู่โซนเอกชัยบางบอนครับ วิ่งเข้ามาที่ TKS Service Garage ได้เลยครับ
มาดูกันครับผม